อืม สบายดี พบกับช่อง Sulita Channel อีกแล้วพี่น้องมื้อนี้เรามากับ นวดปลาหมึกเนาะ ช่องเรามีแต่ของกินเนาะสรรหาแต่ของกิน มื้อนี้เราได้นวดปลาหมึกยักษ์มาเนาะ เห็นเขาเจ้ากินคือแซ่บ เขาก็เลยเอามาลองเบิ่งเนาะว่ามันจะแซ่บ แซ่บบ่ ลองเบิ่งเนาะ มา ลุยเลย กับน้ำเจียวซีฟู้ด โอ้ อันนั้นมืออันนี้ก็ได้ อืม อืม คุณยากเลย
มันแก้วอันเด็ก
หยาบแฮง จงกาย ว่าแล้วเนาะ กัดบ่ได้หยาบแฮง อืม ผักสลัดสดๆบ้านเฮา
อืม น่า
ชอบเหรอ อืม
แคบ
อืม
แคบแต่มันยาก อืม เอาขึ้นมา
อืม เขากินแบบนี้คือใดวะเขาคือกินบ่ได้ <laughs> เขากินคือได้เขากินคือบ่ได้ หืม เขากินบ่ได้คือเขาเอานะ
แม่กินไปได้คือข้าว
อืม
แม่ซอยให้อีก
เอาอย่างงาบเนาะ เขากินคือว่าปึ๊ดปึ๊ดปึ๊ดมันเขากินคือว่า ดึงเปื้อดึงเปื้อเว้ย ไปใช้มีดปาดเอาเนาะ ยำได้อะดำ มื้อนี้น้องดำกับมากินมาน้องดำ ไม่กินปลาหมึก
ส่วนมีกรอบเลย
ว่า
อืมมีกินโซนาวนาเสือ
เชียลองมึงดู มันมาทางนี้ทางอันอันนี้มันเสียปลายมันนี่กรอบมั้
อืม
ลองลองลองกกมันลองแต่กกไปนะฮะ อืม
เห็นหอยอีกแล้วเนาะ
กินดีๆไหม
น่ากินยาว
ถ้ามันบ่ยากมันก็คือสิแซ่บนะแซ่บอยู่แล้วแซ่บแต่มันเอายากโพดนะ อืม
อืม
ง่าย หนึ่งกิโล
มันไม่ได้ละ อะไรอยู่ มันออกละ
อืม เชื่อลองปลายปลายมันบ้างดู นี่นะ โอ้ยปั่นมาเร็วกับปลาหมึกยักษ์ครับ <laughs> ปั่นมาต่อสู้กับอัน
กินตัวนี้มันกรอบ
ปลาหมึกอยู่ทะเลท่านเนาะ
งามบ่ได้
อืม
มักกินแต่ไออ่อนๆ อ่อนๆก็มีเทียม
มาอีกแล้ว มาอีกหนึ่งตัวแล้ว ทักทายได้ ทักทายคุณผู้ชมได้
ยา
ทักทายทักทายท่านผู้ชมได้คุณนะคุณนะอ๋ออ๋อเฮียแท้เฮียแท้เฮียแท้ <laughs> วุ่นวายเนาะวันเสาร์วันอาทิตย์ เด็กๆเขาพักโรงเรียนเนาะ
อืมตัวหมากเขาจะมาอืมตายแล้วไม่รู้
ตั้ม
ตุ๊กแก อยากออก
อืมงามอ่ะ
หยับหยับ
บ่คือโตมันนะหนวดมันยากบ่คือโตมันโตมันจะพลอยกว่า
พวกตัวนี้อ่อนๆมัน ยังอยากอยากกินว่าตัวน้อยอยากกิน
อืม
อยากกิน
บ่แซ่บพอกินกล้วยเนี่ย
<laughs> แฮตัวละอันตัวละไทยบ้านนอกอะบ่เคยกินปลาหมึก <laughs> เคยกินแต่กินกล้วย
เอากินกล้วยมาให้แล้ว
อืมหนึ่งวัน กินข้าวแล้ว
อยากให้สิฮะเออเออถึง
อืมคนวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะถ้ามักก็กด อย่าลืมกด subscribe กดติดตาม ให้เลยเนาะไปละ บ๊ายบาย